Hi guys ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lalit Living อีกครั้งนะคะ ทุกคนตอนนี้เรามาอยู่ที่ IKEA สาขาที่เอ็มสเฟียร์ค่ะ และ EP นี้พิเศษสุดๆเลยค่ะ เพราะว่าเราได้ไกด์พิเศษมาเป็น Interior Designer มืออาชีพนั่นเอง นั่นก็คือคุณโยกิโยชิจิมะ interior มืออาชีพอาจจะมาช่วย Shop with me วันนี้นะคะมาพูดในเรื่อง Hidden Gem ที่ IKEA กันเปรียบเสมือนกับเป็นเฟอร์นิเจอร์ช้างเผือกนะคะ คุณภาพดีในราคาที่น่ารักจับต้องได้ ดูกันเลยค่ะ
Hidden Gem ตัวแรกเรามาเริ่มที่ Living Room กันค่ะ ยูกิแนะนำโซฟาจากซีรีส์ Baxelen เหตุผลก็คือมีเบาะนั่งที่ลึกพนักพิงสูงทำให้นั่งสบายนะคะ จุดเด่นคือวัสดุที่เราได้มีคุณภาพทำให้มีอายุการใช้งานยาวนาน ยังมีพื้นที่ใต้โซฟาสำหรับจัดระเบียบข้าวของต่างๆ ดีไซน์ที่เรียบง่ายทำให้เข้าได้ง่ายๆ ไม่ว่าจะเป็นสไตล์โมเดิร์นหรือว่า cozy ก็ดูดีนะคะ รุ่นต่อมาค่ะแอปพลีนะคะ
ตัวนี้ก็ โอเคนะคะ ใช้งานง่ายเข้ากับทุกธีมในบ้าน แล้วก็ดูเป็นแบบว่า โมเดิร์นนิดนึง เนื่องด้วยว่า slim มากก็คือตัวพนักแขนกับตัวหลังตัว
อืม
พนักพิงอย่างเงี้ยค่ะ มันดู slim มันก็จะทำให้ดูบ้านไม่ได้เถอะทะมาก
รุ่นนี้มีหลายแบบแล้วก็หลายขนาดให้เลือกค่ะ โครงที่นั่งทำจากไม้จริงผสมไม้ประกับตัว fabric ที่ใช้บุตัดเย็บอย่างดีค่ะ เป็นผ้าฝ้ายผสมโพลีเอสเตอร์รีไซเคิล 100%นะคะ รุ่นนี้ถอดซักไม่ได้ แต่เราได้ผิวสัมผัสที่นุ่มค่ะ ด้วยขาเหล็กทำให้รูปทรงเพรียวดูโมเดิร์น จุดเด่นก็คือเรื่องการใช้งานค่ะ คือนั่งสบายเพราะเป็น Pocket Spring ค่ะ เวลาเราขยับก็ขยับตามร่างกายไปด้วยนะคะ แล้วก็มีดีไซน์ที่เรียบหรู timeless ใช้เป็น Statement Furniture ได้ค่ะ มาดู Armchair กันบ้างนะคะ Ekenesis จุดเด่นคือวัสดุเป็นไม้จริง ไม้เบิร์ชซีรีส์นี้มีทั้งตัว armchair และม้านั่งยาวนะคะ
มันก็ดูทนทานดี แล้วจริงๆมันก็ดูกึ่งๆแบบ แอบเรโทรหน่อยๆ ถ้าสมมติคนที่ชอบสไตล์แบบเนี้ยเราว่ามันก็โอเค
ทางที่แนะนำรุ่นนี้เพราะว่ารุ่นนี้เขามีดีไซน์ที่ให้ feel แบบ Mid Century Style ค่ะ ทั้งสวยคลาสสิก และก็ได้ความคุ้มค่าจากวัสดุไม้จริงนั่นเองค่ะ ถ้าเราพูดถึงห้องรับแขกเฟอร์นิเจอร์อีกหนึ่งชิ้นที่ขาดไม่ได้นั่นก็คือเรื่องของตู้เก็บของและตู้โชว์ค่ะ แนะนำซีรีส์ Havsta นะคะ เหตุผลก็คือเป็นซีรีส์ที่ทำจากไม้สนแท้ มีดีไซน์ที่มีเอกลักษณ์แบบสแกนดิเนเวียนดั้งเดิมนะคะ จุดเด่นที่แนะนำให้ใช้ในห้องรับแขก เพราะซีรีส์ Havsta ให้ความรู้สึกถึงบ้านแสนอบอุ่นเป็นมิตร ซีรีส์นี้มีทั้งโต๊ะกลาง ชั้นวางทีวี ตู้หนังสือ แล้วก็ตู้เก็บของ
บานเปิดเป็นกรอบไม้เนาะแล้วก็เป็นกระจกส่วนชั้นวางของอะค่ะ ก็คือเป็นกระจกนิรภัย ถ้าอย่างเงี้ยก็คือแข็งแรงแหละวางหนัก
แข็งแรงวางได้
ใช่
เราสามารถ DIY เพิ่มเติมได้นะคะ เนื่องจากว่าเป็นเฟอร์นิเจอร์ที่ทำจากไม้สนแท้ จึงสามารถทำสีใหม่หรือว่าเราจะเปลี่ยนมือจับก็ได้ เพราะว่าสามารถเข้าได้กับทุกสไตล์เลยค่ะ เรียกได้ว่าถ้าเป็นเวทีประกวดนางงามก็ได้รางวัล Miss Congeniality ค่ะ หรือว่านางงามมิตรภาพเอาไปเลยนะคะ หรือว่าเป็นซีรีส์ที่สวยคุ้มค่าจริงๆค่ะ Hidden Gem ที่แนะนำ Bedroom ให้นึกถึงซีรีส์นี้เลยค่ะ Hemnes เป็นอีกซีรีส์ที่ครอบจักรวาลนะคะ เพราะมี 60 กว่ารายการให้เลือกค่ะ
ตัวเนี้ยมันจะเป็น daybed ก็คือมันจะกึ่งโซฟาแล้วก็นอนได้เนาะ คือเวลาถ้าสมมติมีแขกมาเราก็ปรับให้มันเป็นแบบที่นอนได้เลย เพราะจริงๆด้วยเรื่องความลึกมันก็คือ เตียงใช้ประมาณแบบ3
ลึกอยู่
ฟุต3 ฟุตครึ่งอะไรเงี้ย
หรือไม่ก็เป็นห้องน้องน้องน้อยลูกน้อยอ่ะ
ใช่ ซึ่งใต้เตียงก็มีลิ้นชักลึกอยู่เก็บสามารถเก็บพวกเนี่ย หมอนผ้านวมอะไรก็ได้
รุ่นนี้เราแนะนำเตียงนะคะ เพราะว่าเขามีรูปทรงหัวเตียงสูงบางทำให้ประหยัดพื้นที่ดูเรียบร้อยด้วย โดยเฉพาะรุ่น Daybed เนี่ยอเนกประสงค์มาก จุดเด่นคือซีรีส์นี้ทำจากไม้สน solid pine แท้ๆเลยนะคะ จึงมีความทนทานค่ะ รองรับน้ำหนักได้ดี แล้วเราก็ได้ลวดลายที่สวยงามของไม้สนนะคะทำให้เป็นเฟอร์นิเจอร์ที่มีเสน่ห์อีกชิ้นหนึ่งเลยค่ะ และด้วยดีไซน์ที่เป็นแบบ traditional นะคะ detail ให้ความรู้สึกแบบงานฝีมือ craftsmanship ยังไงอย่างนั้นเลยนะคะเหตุผลที่แนะนำเพราะว่าให้ความรู้สึกเหมาะกับ farmhouse style นะคะ คือดูอบอุ่น แล้วเขาก็มีให้เลือกทั้งชั้นวางทีวี ชั้นเก็บหนังสือหรือว่าตู้โชว์นะคะ ซีรีส์ Björknäs นะคะ จุดเด่นคือเป็นงานไม้จริงค่ะทำจากไม้ birch นะคะ ดีไซน์แบบเป็นช่างฝีมือจากสแกนดิเนเวียนดั้งเดิมเลยนะคะ รูปลักษณ์คลาสสิกนะคะทำให้ห้องเราดูโปร่งโล่งเรียบง่ายแล้วก็อบอุ่น
รุ่นเนี้ยที่เชียร์
แนะนำซีรีส์นี้สำหรับห้องนอนเพราะเราจะได้เฟอร์นิเจอร์ไม้ birch ที่มีคุณสมบัติให้สีเรียบสม่ำเสมอทั่วทั้งพื้นผิว และมีความทนทาน ซีรีส์นี้ดูดีตรงที่มีการตกแต่งด้วยตัวจับที่เป็นหนังวัวย้อมสีค่ะทำให้งานดูมี detail มีความประณีต มีความเนียบนะคะ นอกจากนั้นค่ะเขาก็ยังมีตู้ลิ้นชักและโต๊ะข้างแบบ Night Table เข้ากันได้ดีด้วยนะคะ เราสามารถนำซีรีส์นี้ค่ะ ไปใช้กับห้องนอนในสไตล์มินิมอลก็ได้ หรือว่าจะเป็นดิสก็ได้นะคะ ถือว่าเป็น Hidden Gem ที่ดูสวยในราคาที่เกินคุ้มค่ะสำหรับห้องนอนยังมีตัวเลือกที่แนะนำอีกนะคะ ก็คือรุ่นเวตาน่านะเตียงสี่เสาที่จะทำให้ห้องนอนของคุณดูหรูหราในราคาที่สบายกระเป๋าได้ทันทีค่ะ
feel คนแบบ introvert อะ ไม่ไหวว่าใคร
จริงๆถ้าสมมติทำเป็นห้องโล่งแล้วเอาเป็นห้องโล่งๆแล้วเอาเตียงนี้ไปวาง ก็ได้นะ
จุดเด่นที่แนะนำก็คือวัสดุเหล็กพ่นสีตัวนี้นะคะ ใช้ได้กับห้องนอนขนาดใหญ่ หรือห้องคอนโดสตูดิโอก็ได้ เราสามารถเพิ่มเติมความสร้างสรรค์ด้วยการติดม่านโปร่งนะคะทำให้ได้ลุคเตียงเจ้าหญิง หรือว่าจะใช้ม่านเสมือนเป็น partition บังตา สร้างพื้นที่ส่วนตัวได้แบบง่ายๆค่ะ นอกจากนั้นนะคะ รุ่นนี้ยังเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับทำห้องพักรีสอร์ทก็เหมาะในแง่ของการเพิ่มมูลค่าได้ค่ะ Hidden Gem ที่แนะนำสำหรับห้องขนาดเล็กแนวสตูดิโอซีรีส์นูชิซาจุดเด่นคือทำจากไม้ไผ่ ข้อดีของไม้ไผ่คือ ไม้ไผ่มีความเหนียวค่ะ แข็งยืดหยุ่นได้ดี ทนต่อร่องรอยขีดข่วนนะคะ ทนทานต่อแมลงและความชื้นโดยธรรมชาติเลย วัสดุนี้ทำให้ได้สีธรรมชาติ มันทำให้ดูร่วมสมัยนะคะ แล้วเขาก็มีให้เลือกทั้งโต๊ะ dressing โต๊ะข้าง แล้วก็ตู้เสื้อผ้าแบบเปิด เราสามารถทำเป็น divider หรือว่านำไปวางไว้เป็นตัวตบของเตียงได้นะคะ สามารถดัดแปลงเป็นตู้กั้นระหว่างพื้นที่ได้ด้วย ดีไซน์ระแนงไม้ซี่โปร่งช่วยทำให้ห้องดูโล่งขึ้นด้วยค่ะ และยังเหมาะสำหรับงานรีสอร์ทโฮสเทลอีกด้วยนะคะ ได้แนว Eco Friendly แล้วก็ Sustainable ด้วยค่ะ เดี๋ยวนี้ใครๆก็ work from home แนะนำให้มองหาโต๊ะทำงานเพื่อสุขภาพดูค่ะ Upspear เพราะว่ารุ่นนี้สามารถปรับระดับความสูงได้เพื่อให้เหมาะกับสรีระร่างกาย เราก็เลยสามารถนั่งในท่าสบายๆได้ตลอดการเล่นเกมเลยค่ะ วัสดุนะคะเราจะได้เป็นโครงเหล็กพ่นสีฝุ่นค่ะ ทนทานแล้วก็แข็งแรงด้วยขาโต๊ะที่ปรับยืนหรือนั่งก็ได้นะคะ top โต๊ะแบบไฟเบอร์บอร์ดมีขนาดใหญ่ แล้วก็มีถาดจัดเก็บสายไฟใต้ top โต๊ะเหมาะกับสายทำงานหรือว่าเล่นเกมก็ได้ค่ะ
มันก็ work กับคนที่เป็นออฟฟิศซินโดรม
จริง นอกจากนั้นนะคะ ยังมีรุ่นมิตซุนค่ะ โต๊ะทำงานส่งเสริมสุขภาพ Electric Desk มาดูตู้ต่างๆ ในห้องทำงานดีกว่าค่ะ แนะนำซีรีส์ Blue ค่ะ ที่เราแนะนำซีรีส์รุ่นนี้ก็เพราะว่าเขามีดีไซน์สไตล์ loft ค่ะ ให้ความรู้สึกอึดทนเท่วัสดุทำจากเหล็กกัลวาไนซ์พ่นสีฝุ่นทำให้แข็งแรงทนทาน ทนต่อความชื้นและคราบสกปรกรวมทั้งรองรับน้ำหนักได้ดีด้วยนะคะ
จริงมันก็ใช้ได้ทั้ง บริเวณ ทำงานห้อง living หรือว่า ตรงครัวก็ได้นะ
จุดเด่นก็คือความอเนกประสงค์นี่นะคะ สามารถเลือกขนาดได้เหมาะกับการใช้งานหลากหลายประเภทเลย ประกอบใช้งานง่ายด้วยนะคะ มีทั้งตู้เก็บของ สามารถเป็นโต๊ะเตรียมอาหารก็ได้ หรือจะใช้เป็นชั้นโชว์ของก็ได้ค่ะ ถือว่าเป็น smart choice ที่คุ้มค่ามากค่ะ และยังมีอีกซีรีส์หนึ่งค่ะ ถ้าเป็น K-POP ก็คือเป็นตัว All Rounder ค่ะ คือเก่งรอบด้าน นั่นก็คือซีรีส์ Best ตัวค่ะ ถึงแม้ว่าวัสดุจะเป็น Particle นะคะ แต่ว่าจุดเด่นคือการออกแบบมาให้สามารถนำไปใช้งานได้หลากหลายรูปแบบ แล้วก็ในหลากหลายพื้นที่ด้วยนะคะ คุณจะใช้ตั้งบนพื้นจะแขวนผนังก็ได้ หรือว่าจะใช้เป็นตู้จัดระเบียบ เรียกได้ว่าเราจะเอาไว้ใช้เอาไว้โชว์ก็ดีค่ะ ที่แนะนำรุ่นนี้ให้อยู่ในห้องทำงาน เพราะว่าความอเนกประสงค์ที่สามารถนำไป DIY ปรับเปลี่ยนเลือกบานตู้ก็ได้นะคะ หรือเราจะเปลี่ยนลูกบิดมือจับหรือว่าจะต่อขาก็ได้ คือสามารถทำได้ตามสารพัดใจนึกเลยค่ะ ถ้าเรานึกอะไรไม่ออกให้นึกถึงซีรีส์เบสตัวนะคะ เพราะว่าเป็นทุกอย่างให้คุณได้ค่ะสำหรับพื้นที่ Pantry Dining หรือ Kitchen นะคะ เราแนะนำเป็นซีรีส์ Pintoft ค่ะ จุดเด่นคือเราจะได้วัสดุที่ทำจากไม้สนจริง ตัว top และขาโต๊ะมีลวดลายไม้ที่โดดเด่น ได้ feel แบบ Swedish Traditional Minimalist ค่ะ มันจะช่วยเพิ่มความน่าอยู่ ดูอบอุ่นเป็นธรรมชาติ เรียบง่ายให้กับบ้านเราค่ะ ข้อดีที่แนะนำเพราะความเก๋ค่ะ ที่เขาเป็นโต๊ะพับข้าง สามารถขยายให้มีที่นั่งสำหรับ 2-4 คนได้ เรียกได้ว่าเป็นโต๊ะที่นอกจากดูดีแล้ว ยังมีความอเนกประสงค์ใช้งานได้สะดวกและดูแลง่ายด้วยนะคะ
ไม่แพงเลยถ้าดูแบบความสามารถ แล้วมันสวยนะไม้สนมันจะได้ความรู้สึกแบบ
ก็ดู สแกนสแกน
warm warm cozy เออเป็นสแกนดิเนเวียนของจริง
ซีรีส์ Norden จุดเด่นคือเหมาะกับพื้นที่ขนาดเล็ก เพราะว่ามันช่วยประหยัดพื้นที่ ดีไซน์ที่ให้ลุคแบบสแกนดิเนเวียนอย่างชัดเจนแบบนี้ จากวัสดุไม้ ash birch ทำสีแบบแลกเกอร์นะคะ แนะนำเพราะว่าเป็น Multi Function Furniture เหมาะกับพื้นที่ขนาดเล็ก เป็น Smart Choice ที่เราใช้เป็นโต๊ะทานอาหารหรือโต๊ะทำงาน หรือว่าเราจะเอาไว้เป็นตัวกั้นระหว่างพื้นที่ก็ได้นะคะ
เราอาจจะเอาฝั่งเนี้ยติดกำแพง แล้วตรงนี้เป็นเหมือนเคาน์เตอร์บาร์เล็กๆที่แบบ
อืม
อันนี้ ครัวแล้วก็หันหน้ามาแบบ
อืม
เป็นวางของเตรียมของก็ได้
นูเดนมีทั้งโต๊ะเก้าอี้เข้าชุด แล้วก็มีให้เลือกถึง 3 สีนะคะ พร้อมกับลิ้นชักสำหรับใส่จัดระเบียบ ตัวนี้ถือว่าเป็น Hidden Gem ที่สามารถ DIY มีความสารพัดประโยชน์มากเลยล่ะค่ะ ต่อมาค่ะ รถเข็นอาหารเฟอร์เทนยาจุดเด่นคือวัสดุไม้จริงค่ะ เป็นไม้เริดนะคะ ซึ่งเป็นไม้เนื้อแข็งที่แนะนำเพราะใช้เป็นโต๊ะเสริมค่ะ เพิ่มพื้นที่การใช้งานหรือใช้จัดเก็บในห้องครัวได้อย่างดีเลย ออกแบบมาให้มีลิ้นชักดึงออกได้ทั้งสองด้าน มีล้อทำให้เราสามารถเคลื่อนย้ายได้แล้วมันใช้งานสะดวกในการค้นหาหรือว่าหยิบสิ่งของที่ต้องการ ข้อดีคือความ multifunction ค่ะ เราใช้เป็นโต๊ะวางของหรือปรับใช้เป็น island สำหรับบริเวณทำอาหารได้นะคะ และสำหรับ decorative item นะคะ ซึ่งบ้านเราจะขาดของตกแต่งพวก prop ไม่ได้เลยค่ะ
กระจกก็เป็นอีกอันหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเขา IKEA คุ้ม
สำหรับ IKEA ก็มีกระจกให้เลือกใช้แบบเยอะมากนะคะ
พร้อมไฟเลยไม่ต้องคิดเยอะ
ใช
เก็บของได้ด้วย
่
ถือว่าไม่แพงนะ
มีไฟพร้อมแต่งหน้า
พวกกลมๆอย่างเงี้ยไซส์ใหญ่ด้วยราคาเท่านี้เอง
ก็เอาไว้ตกแต่งตรง
เออ
ทางเข้าก็ได้นะ
ใช่หรือไม่ก็แบบ ถ้าเป็นพื้นที่เล็กคอนโดอะเนาะเราก็หลังโซฟาอันนึงจบ
ใช่
ซีรีส์ลินบีนค่ะ จุดเด่นคือกรอบโค้งที่ละมุนละไมทำให้งานดูแบบประณีตหรูหรานะคะ แล้วก็ปรับใช้ได้หลายพื้นที่ด้วย prop อีกอย่างหนึ่งที่ทุกบ้านขาดไม่ได้นะคะ ก็คืออุปกรณ์จัดระเบียบบ้านค่ะ แนะนำซีรีส์ Collect เหตุผลที่แนะนำเพราะว่าซีรีส์นี้เหมาะมากกับการเป็นอุปกรณ์จัดระเบียบบ้าน เพราะว่ามีหลายขนาดทำให้ได้ใช้งานหลากหลายมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชั้นวางของที่พื้นหรือว่าติดไว้ที่ผนังต่อขาหรือเปลี่ยนให้เป็นโต๊ะทำงานก็ทำได้นะคะ อย่างเช่นสำหรับคนรักสัตว์นะคะ ไปเสริมเป็นตัวอุตสาสำหรับบ้านแมวก็ได้นะคะ ถึงแม้ว่าวัสดุซีรีส์ Collect จะเป็น Particle Board แต่ว่าความสามารถของเขามันใช้จัดระเบียบได้ดี และเรายังสามารถไป DIY ได้มากมายเลยถือว่าเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่ามากๆนะคะ ต่อมาค่ะเป็น prop อีกอย่างหนึ่งสำหรับตกแต่งพื้นนะคะ นั่นก็คือพรมค่ะ พรมรุ่นลูฮาวแนะนำรุ่นนี้เพราะเป็นวัสดุธรรมชาติเส้นใยปอกระเจา 100% จุดเด่นคือความทนทานค่ะ และดูแลง่ายดูดฝุ่นก็ง่ายด้วย เหมาะสำหรับปูในห้องนั่งเล่นหรือบริเวณโต๊ะอาหารค่ะ prop กระจุกกระจิกแต่ว่าสามารถสร้างบรรยากาศอบแนะนำเป็นซีรีส์อุสเลสเลียฟค่ะ เป็น Area Rug จุดเด่นคือมันเป็นหนังขนแกะค่ะที่แบบทั้งสวยและนุ่มใช้งานได้สารพัดอย่างเลยค่ะ ไม่ว่าจะปูบนพื้นห้องหรือว่าปูทับบนเฟอร์นิเจอร์ ก็ช่วยสร้างบรรยากาศอบอุ่นสไตล์แบบ Swedish นะคะ เป็น prop อีกหนึ่งชิ้นที่ควรมีไว้ในบ้านนะคะ และอีกสิ่งหนึ่งนะคะ อุปกรณ์งานไฟ Smart Life ค่ะ ซีรีส์อุปกรณ์พวก Motion Sensor อย่างรุ่น Valhund จุดเด่นคือเป็นตัวเซ็นเซอร์ควบคุมการเปิดปิดไฟด้วยรีโมทคอนโทรลแบบไร้สายเชื่อมต่อ Wi-Fi เหมาะกับการใช้ชีวิตที่ทำให้การอยู่อาศัยของเราง่ายขึ้น ปลอดภัยขึ้นและช่วยประหยัดไฟด้วย ที่สำคัญกว่านั้นค่ะ คือราคาสบายกระเป๋ามากๆเลยค่ะ อีกรุ่นนะคะก็คือทวดฟรีค่ะ จุดเด่นคือเป็นสวิตช์หรี่ไฟเปิดปิดแบบไร้สายเช่นกัน ใช้งานผ่านแอป IKEA Home Smart นะคะ ซึ่งเราสามารถใช้อุปกรณ์ตัวนี้เปลี่ยนบรรยากาศควบคุมไฟบ้านของเราได้ง่ายๆเลยนะคะ มาที่ Smart Home อีกตัว Hidden Gem หลายๆ คนอาจจะยังไม่ทราบนะคะ นั่นก็คือ Windstuga ค่ะ เป็นอุปกรณ์ตรวจสอบคุณภาพอากาศโดยอ้างอิงจากค่าฝุ่นละออง PM 2.5 นะคะ จุดเด่นก็คือเป็นเซ็นเซอร์ตรวจจับคุณภาพอากาศที่ดูดี สวยมีสไตล์และใช้งานง่ายมาก บอกคุณภาพอากาศ 3 ระดับก็คือสีเขียว สีเหลือง แล้วก็สีแดงนะคะ คุณสามารถจ่ายเงิน 300 กว่าบาท แต่ได้อุปกรณ์ที่มีประโยชน์ แล้วก็ดีต่อสุขภาพของคุณด้วยค่ะ และนี่ก็คือ Hidden Gem 20 รายการ ซึ่งเป็นเฟอร์นิเจอร์ที่มีดีไซน์และวัสดุเกินคุ้ม ถ้าเราเอาไปใช้งานนะคะ ก็เหมือนกับเรามี interior มาออกแบบให้เลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบไอเดียแต่งบ้านฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะคะ EP นี้ลาลิสและยูกิก็ต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ